สวัสดีครับรีวิว Benelli นะครับ TNT 300 รถคันนี้รถปี 18 นะครับอันนี้เพิ่งล้างเสร็จนะครับที่หยดๆนี้คือหยดน้ำที่ล้างนะครับ เครื่องเดินเบานิ่งๆนะครับตอนนี้ service มาแล้วนะครับ พวกตั้งวงตั้งเบาอะไรตามรอบ service แล้ว เครื่องนิ่งๆนะครับ ชุดแต่งให้หมดนะครับไม่ถอดนะครับพวก crash bar ข้างกล่องหลัง พวกนี้ครับยางเหลือๆนะครับยางยังเหลือยังใช้ได้อีกนานนะครับ เอกสารครบโอนภาษี68นะครับคันนี้ เดี๋ยวนะระบบไฟนะครับ อันนี้เป็นไฟเลี้ยวแต่งนะครับ ไฟหน้าไฟเดิมนะครับแต่ข้างหลังแต่งนะฮะ รับประกันการโอนนะครับคันนี้ซื้อไปบังคับโอน 100% นะครับไม่ปล่อยโอนลอยนะครับก็คือโอนภายใน15วัน30วันนะครับแล้วแต่คุยกัน นะครับ แต่ก็เป็นแต่แต่งนะครับคันนี้ ของที่อยู่ในรูปให้หมดเลยนะครับไม่ถอดนะครับ ดูรถที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับติดต่อ 0851094650 นะครับ มีหน้าร้านนะครับจัดส่งได้นะครับนี่โลโก้ร้านนะครับ ในบ้านผมเองนะครับส่งได้นะครับ หรือดูได้ที่บางบัวทองนนทบุรีนะครับขอบคุณครับ